ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนชาวสามทุกคนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการสอนนะฮะดาวน์โหลด Dead by Daylight นะบนมือถือเลยนะครับผม สามารถเล่นได้จริงนะฮะมีเมนูภาษาไทยนะแล้วก็พิมพ์เข้าไปว่า เนี่ย QOAPP นะแล้วกดเนี่ย ดาวน์โหลดครับแต่อันนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วเนาะ ก็เนี่ยพอเราก็กดเข้าไปในแอปนะครับมันก็จะ ให้เราขึ้นดาวน์โหลดนะครับ เนี่ยประมาณนี้แล้วก็กดดาวน์โหลดแอปมานะครับต้องดาวน์โหลด QOAP นะ เมื่อเราดาวน์โหลดเราเข้าไปในแอปนะแล้วก็พิมพ์คำว่า Dead by Daylight นะฮะ เนี่ย Dead by Daylight Mobile ครับเนี่ย มันก็จะขึ้นให้ดาวน์โหลดเนาะแต่นี้ผมดาวน์โหลดแล้วนะ มันจะขึ้นดาวน์โหลดบริเวณข้างล่างนะครับตรงใกล้ๆปุ่มบวกเลยเนาะ แต่ว่าผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครับมันก็ ประมาณ 1.7 กิกอะ ก็อยู่ที่ความเร็วของเน็ตของเพื่อนๆนะว่าจะดาวน์โหลดได้เท่าไหร่เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จนะมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ลอง นั่นได้จริงแน่นอนครับ มาในเกมมันก็จะมาให้มาดาวน์โหลดไฟล์อีกประมาณ 1,200 เมกนะ ก็ประมาณ 1.2 กิกนะ มีเมนูภาษาไทยแน่นอนครับ อันนี้ผมได้ลองเข้าไปนิดนึงเนาะมันก็จะตอนแรกมันจะมีให้ฝึกซ้อมเล่นเนาะ แต่ผมฝึกไปแล้วเนาะ ก็นี่ครับก็ประมาณนี้ส่วนมันก็จะมีการตั้งค่าเนี่ยครับถ้าเราสมมติมันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมตอนแรกมันจะมาเป็นภาษาอังกฤษเราต้องกดตรงภาษานะครับตรง language นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นมา language นี้นะแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทย เนี่ย แล้วส่วนภาพกราฟิกนี้ก็ตามที่เราชอบเนี่ยปรับปานกลางปรับสูงครับ ก็เครื่องผมที่ผมใช้ก็คือ Nova 5T นะ ผมก็อยากจะลองเล่นดูนะมันจะเป็นไงเดี๋ยวลองดูสักตาดีกว่า ลองดู อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นมาก่อนเลยนะ ก่อนจะหาห้องเจอไหม ก็ตัดไปตอนหาห้องเจอเลยนะ โอเคครับก็เข้ามาสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็นี้ผม ก็เล่นเกมแรกเหมือนกันนะ โอ้ลื่นๆนะ เล่นได้แน่นอนครับใครที่ กลัวว่าจะเล่นไม่ได้ วางไม้ใส่แล้ว ขอกลับไปสักตัวนะ ว่าไม่ได้ไปกับเพื่อนอยู่ไหนวะ ไม่ได้ไปกับเพื่อนน่าเสียดาย ไปไหนวะ เล่นก็เล่นไม่เป็น ต้องไปหัดเล่นก่อนอะเล่นตอนนี้เล่นไม่เป็น งงมาก เมาส์แมป ออกหมดแล้ว แพ้ <laughs> ก็นะครับ เอาเป็นว่าเล่นได้จริงๆนะ ก็แต่ผมเล่นไม่เป็นเนาะ ก็เล่นให้ดูนะว่ามันเล่นได้จริงๆ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าประมาณนี้ครับ เล่นได้จริงๆเนาะ ของผมเป็น Nova 5T นะ ก็มีแลกบ้างนิดหน่อยครับ แต่ก็ถือว่าเล่นได้ ก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ